Nanako พูดอีกครั้ง ดังนั้นความยากของศิลปะการต่อสู้จึงอยู่ที่การแยกจิตสำนึกออกจากร่างกายในลักษณะที่ควบคุมได้และปลอดภัยโดยไม่ทำร้ายตัวเอง ดังนั้นฉันจึงนึกถึงวิธีการนั้น โดยจินตนาการว่าจิตสำนึกจิตวิญญาณของฉันตกลงมาจากที่สูง และพบความรู้สึกปลอดภัยในการตายอย่างรวดเร็ว ฉันแค่ลองเล่นด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่ไม่คิดว่ามันจะสำเร็จ เย่เฉินไม่พูดอะไรสักคำแต่เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจหัวใจของเขา Nanako เป็นอัจฉริยะศิลปะการต่อสู้จริงๆ ถ้าคุณคิดวิธีนี้ได้ อิโตะยูฮิโกะตกใจและทึ่งหลังจากได้ยินสิ่งนี้ และเขาก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำ ความฝันล้วนเกี่ยวกับเธอ ฉันไม่เคยคิดว่าศิลปะการต่อสู้จะลึกลับขนาดนี้ เป็นเด็กก็ดีนะ ถ้าฉันเป็นหนุ่มฉันจะพยายามพูดอะไรให้ดีที่สุด Nanako ยิ้มและพูดว่า โอโดซังตราบใดที่เธอ ต้องการไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะดำเนินการ เป็นไปไม่ได้ อิโตะยูฮิโกะโบกมือด้วยรอยยิ้มและถอนหายใจ ศิลปะการต่อสู้นั้นยากเกินไปและการเดินทางก็ยาวเกินไป ฉันไม่ต้องการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง ตอนอายุ 50 เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นคานแขวนและหนามชีวิตเร่งรีบมาหลายสิบปีและมากสุดก็แค่ 30,000 วันกับคืน ขณะที่เขาพูดอิโตะยูฮิโกะส่ายหัวและยิ้ม ผู้คนควรทำสิ่งที่เจาะจงในแต่ละช่วง ตามหาตัวเองในวัย 20 อาชีพในวัย 30 และ 40 และมีความสุขในวัย 50 และ 60 เนื่องจากคุณเย่ช่วยฉันสร้างขาใหม่ ชีวิตที่เหลือของฉันจึงมีไว้เพื่อความสุข เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม อัญญประกาศคู่ คุณอิโตะเมื่อคุณเข้าโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ คุณจะไม่สามารถมองอายุขัยของคุณด้วยสายตาแบบเดิมอีกต่อไป หลังจากนั้นเขาก็พูดอย่างจริงจัง อัญญประกาศคู่ แม้แต่นักรบธรรมดาก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่จะมีอายุยืนถึง100 ปี หากมีความสามารถเพียงพอและสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งความมืดได้ ก็เป็นเรื่องง่ายที่จะมีอายุเกิน100 ปี หากระดับพลังยุทธสามารถสูงกว่านี้ได้ 200 ปีคงไม่ใช่ปัญหายิ่งกว่านั้น 200 ปียังไม่สิ้นสุดนาน เมื่อได้ยินเช่นนี้ยูฮิโกะอิโตะก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งและสีหน้าของเขาก็หม่นหมอง เขาเม้มริมฝีปากมองไปที่เย่เชนจากนั้นมองไปที่ Nanako และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เติมเหล้าสาเกหนึ่งแก้วในความเงียบ จากนั้นยืนขึ้นพร้อมแก้วในมือด้วยสีหน้าขอบคุณ เศร้าโศกและเคร่งขรึมอย่างยิ่ง อัญญประกาศคู่ คุณเย่อดูเหมือนว่า Nanako ได้ออกเดินทางสู่เส้นทางที่ยาวไกลไร้จุดหมายจริงๆ เธอเป็นลูกคนเดียวของฉัน แต่ด้วยวัยของฉัน ฉันถูกกำหนดให้ไม่สามารถไปกับเธอมากเกินไป มันไกลวันนี้ฉันฝากเธอไว้กับคุณ ฉันหวังว่าคุณจะสามารถติดตามเธอตลอดไป ติดตามเธอเป็นเวลา 50 ปี 100 ปี 150 ปี หรือนานกว่านั้นได้โปรด เขาพูดโดยถือแก้วไวน์ไว้ข้างหน้าเย่ เชนด้วยมือทั้งสองข้าง เขาโค้งคำนับ 90 องศาและไม่ขยับเขยื้อน เดิมที Nanako มีความสุขมากที่ค้นพบวิธีการที่ก้าวหน้า แต่จู่ๆพ่อของเธอก็นึกถึงแง่มุมนี้ จากการติดต่อกับเย่เชนมาเป็นเวลานานเธอรู้ด้วยว่าเมื่อคนคนหนึ่งก้าวไปบนถนนแห่งศิลปะการต่อสู้มากพอ อายุขัยของเขาจะต้องยืนยาวพอ ในเวลานั้นผู้อาวุโสคนรอบข้างและแม้แต่รุ่นน้องรอบๆตัวเขาจะจากเขาไปทีละคนและเขาจะถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังบนถนนที่เปล่าเปลี่ยวสายนี้ หากมีผู้มีใจเดียวกันร่วมเดินทางไกลหลายสิบหลายร้อยปีหรือนานกว่านั้น ความรู้สึกอ้างว้างจะบรรเทาลงมากโดยธรรมชาติ เธอรู้ว่าเป็นเพราะพ่อของเธอรู้เรื่องนี้ เขาจึงขอร้องเย่เชนอย่างเคร่งขรึม เมื่อนึกถึงสิ่งนี้จู่ๆตาของ Nanako ก็เปลี่ยนเป็นสีแดง และน้ำตาไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ สำลักปากแล้วพูดว่า โอโดซัง ขณะที่เธอพูดน้ำตาก็ร่วงลงมาราวกับสายฝอนอ ในขณะนี้เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจในใจ ในความคิดของเขาไอโตะยูฮิโกะคิดถึงลูกสาวของเขาในทุกๆด้านจริงๆและบทบาทของพ่อก็ทำได้ดีทีเดียว ในใจของเย่เชนเขามีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปโดยธรรมชาติสำหรับ Nanako และตอนนี้ดูเหมือนว่าด้วยพรสวรรค์ของ Nanako เธอมีแนวโน้มที่จะไปได้ไกลในศิลปะการต่อสู้ เขามีสัญชาตญาณว่าดูเหมือนว่า Dark Realm Transformation Realm และ Grandmaster Realm จะไม่ใช่จุดจบของ Nanako หากเป็นเช่นนี้ชีวิตที่เหลืออยู่ของ Nanako อาจเป็นเวลาหลายร้อยปีหรือมากกว่า200 ปี เมื่อเธอก้าวผ่านจากระดับปรมาจารย์ เธออาจจะเชี่ยวชาญออร่าเหมือนตัวเธอเอง และเมื่อเข้าใจพลังงานวิญญาณแล้ว ก็เป็นไปได้มากที่จะมีชีวิตอยู่500 ปีหรือนานกว่านั้นเหมือนกับผู้อาวุโสเมงฉางเชง ถ้าถนนสายนี้ยาวไกลจริงๆจะปล่อยให้เธอเดินเดียวดายได้อย่างไร เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็ลุกขึ้นยืนหยิบแก้วไวน์จากมือของไอโตะยูฮิโกะด้วยมือทั้งสองข้าง และพูดอย่างหนักแน่นว่า คุณไอโตะโปรดวางใจฉันสัญญาว่าไม่ว่าถนนสายนี้จะยาวแค่ไหน ฉันจะร่วมทางไปเสมอ Nanako ถึงที่สุดในที่สุด อิโตะยูฮิโกะยังคงก้มตัวอย่างนอบน้อม แต่น้ำตากลับร่วงลงสู่พื้นอย่างควบคุมไม่ได้ ในช่วงเวลานี้เองที่เขาเข้าใจในทันทีว่าไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเย่เชนจะกลายเป็นลูกเขยของเขาหรือไม่ เมื่อลูกสาวของเขาไปที่ปลายทางเดียวกันกับเขาจริงๆหลายปีก็มีความสำคัญไม่ว่าพวกเขาจะแต่งงานหรือไม่ สำคัญ ดังนั้นเขาจึงหลั่งน้ำตาอย่างเงียบๆยืนขึ้นมองไปที่เย่เชนและพูดอย่างขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเมื่อเย่สำหรับความสำเร็จของคุณสำหรับไอโตะยูฮิโกะการมอบความไว้วางใจให้ Nanako กับเย่เชนในเวลานี้เปรียบ เสมือนแต่งงานใหม่ ในเวลานั้นพ่อของเจ้าสาวมอบลูกสาวให้เจ้าบ่าว ไม่ว่าเส้นทางชีวิตของ Nanako จะยาวแค่ไหนในอนาคตเขาหวังว่าเย่เชนจะอยู่กับเธอตลอดไปอย่างน้อยก็ไม่ปล่อยให้เธอเดินเดียวดาย ตราบใดที่เย่เฉินสามารถตกลงในเรื่องนี้ได้ในการเดินทางของชีวิตที่อาจกินเวลา100หรือ200ปีหรือนานกว่านั้น สิ่งอื่นๆก็ไม่มีอะไร ไม่ต้องพูดถึงว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่ ถ้าหากคุณยอมสละทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลอิโตะละ เงินเป็นสิ่งที่ไม่ได้ติดตัวคุณเมื่อคุณเกิด และคุณจะไม่ถูกพรากไปเมื่อคุณตาย Nanako ที่อยู่ข้างๆร้องไห้มานานแล้ว ทันใดนั้นเธอก็ตระหนักว่าการเข้าสู่ประตูของศิลปะการต่อสู้นั้นเทียบเท่ากับการเปลี่ยนทิศทางใหม่ให้กับชีวิตของเธอ เมื่อเรามุ่งสู่ทิศทางใหม่นี้ทุกสิ่งที่วางแผนไว้สำหรับอนาคตใน2 ทศวรรษที่ผ่านมาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลก จุดนี้เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ เมื่อเห็นดวงตาสีแดงของพ่อของเธอ จู่ๆเธอก็รู้สึกลังเลเล็กน้อย เธอสูญเสียแม่ไปตั้งแต่เธอยังเด็ก และได้รับความรักจากพ่อเป็น2 เท่า เมื่อเธอคิดถึงการเดินทางอันยาวนานของศิลปะการต่อสู้ และครั้งหนึ่งเธออุทิศตนเวลาจะบินผ่านไปเหมือนม้าไม่ค่อยมีเวลาไปกับพ่อไม่ต้องพูดถึงกลุ่มอิโตะคือความอุตสาหะตลอดชีวิตของพ่อเขามอบสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวเองจะละทิ้งเขาและกลุ่มอิโตะได้อย่างไร ปรัชนี เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เธอก็สำลักอย่างรวดเร็วและพูดว่าโอโดซัง Nanako ไม่ต้องการใช้ศิลปะการต่อสู้เป็นธุรกิจหลักของเธอ ฉันอยากจะไปกับคุณมากกว่านี้ และฉันก็อยากจะจัดการกลุ่มอิโตะด้วยก็ ไอโตะยูฮิโกะถามเธอกลับ Nanako คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงทำงานหนักเพื่อบริหารไอโตะกรุ๊ปหลังจากที่แม่ของคุณเสียชีวิตแม้ว่าฉันจะมีเงินที่ใช้ไม่ได้ แต่ฉันก็ยังทำดีที่สุดของฉัน Nanako เบาๆเขาส่ายหัวเบาๆ ไอโตะยูฮิโกะพูดอย่างจริงจัง ก่อนคุณอายุ10 ขวบฉันทำงานหนักเพียงเพื่อให้ชีวิตที่เหลือของคุณดีขึ้น และหลังจากที่คุณอายุ10 ขวบฉันก็ยังทำงานหนักเพื่อให้ลูกหลานของคุณดีขึ้นเช่นกัน ผมสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้อิโตะยูฮิโกะก็พูดอีกครั้งว่า แต่ในฐานะพ่อมีอะไรที่มีความสุขไปกว่าการที่ลูกสาวของเขามีชีวิตอยู่ถึง100 ปีหรือ200 ปี จะมีอายุถึง200 ปีต่อให้เจ้าปล่อยให้โอโดซังตายตอนนี้และทันที โอโดซังก็ไม่ลังเล